ร้อน ชาเขียวแบบเยอะมากนะ
ใช่ น้ำตาลเท่าไหร่อ่ะ
ชูก้าไง
ดูยังไง
เฮ้ย
6.8 กรัม
เห็นแล้วเหรอ
มัวเอา
นี่เป็นพวกอะไร
มีชาพีชด้วยนะจิ
แล้วก็เบอร์เกอร์นี่แฮมชีส
อ๋อนี่ไงสตรอเบอรี่
นี่
ก็นี่ไง เอาไหม
เออแต่มัน
หรือไม่เอาแต่อันนี้ดูไม่ค่อยวิบปะหรือตอนนั้นที่เรากินก็เซเว่น
เซเว่น
อันนี้คือขายดีปะ best seller ปะ
เนี่ยเขาขึ้นเนี่ย
อืม
เอาไหมลองดู
โอเค
จะเหมือนครั้งก่อนไหม
ใช่
อันนี้หนึ่งนะ
โอเคนี่แบ่งกัน
อ่ะ แบ่งกันน้ำเอาน้ำร้อนไหมเดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ นี่เป็นข้าวปั้นเหมือนบ้านเรา แต่จะมีหลากหลายมากกว่า เฮ้ยโอเด้งอ๋อโอเด้งยังไม่กินใช่ไหม
เดี๋ยวไปหาร้านกินดีกว่าปะเดี๋ยวไปกิน
อันนี้อะไร อ่ะได้ ถ้ากินนี่ก็จะถูกหน่อย โอ้ยมีนี่นะเบลนี่ แบบอูด้งแบบสำเร็จรูปเลยก็คล้ายๆบ้านเรานะ เนี่ย
อันนี้ก็เป็นแฮมอะไรอย่างงี้ปะ
เออ อกไก่นี่อกไก่ อกไก่ของเราขายเท่าไหร่
40
200นี่200เป็นเท่าไหร่
ไม่ถึง30ปะ
หรอ
20 กว่าบาทปะ
เฮ้ยใช่เขาขายถูกกว่าเราอ่ะนี่
อ้าว เอ้ยไม่ใช่ดิ100มัน30ใช่ไหม
อันไหนอร่อย เออนี่60 กว่าบาท
60
สตาร์บัค200 เยน
200เยน
นี่พวกลาเต้
ของเรามีน้ำแข็งวะเนี่ย
เออใช่
60เหรอ ไอ้30
ไปดูอันอื่นไหม
ดูไหนอีก
เนี่ยนี่เป็นอะไรพวกขนมปังพวกชีส
ชีส
นี่ชีสของเขาครับ ก็คล้ายๆบ้านเรา ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ไปดูเครื่องดื่มไหมเครื่องดื่มเย็น โอ้เพียบ เยอะ อันนี้กาแฟ เบลกินกาแฟไหม เอากาแฟไหม
แบบไหนอะ
เนี่ยมีแบบเยอะ แต่ว่าจะกินกาแฟดำนะ
แฟ ดำก็มี
This Black แค่นี้
ใช่เนี่ยแฟดำ
อันไหนบ้านเราขายบ้าง มีไหมมีขายบ้านเราไหม
เห็นมียี่ห้อบอสอะค่ะ
เออ นี่พวกชา หาโค้กต้องดูโค้กแปลกๆนะ โค้กแบบแปลกๆนี่โค้กพลัสนี่บ้านเรามีขายแล้วเนี่ย
อืม
ใส่ไฟเบอร์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็0แคลนี่ zero โค้กตีกระต่าย อันนี้ก็เป็น
เขาจะจำกัดเวลาขายไหมเรา
ไม่แน่ใจนะจำกัดอายุอย่างเดียว โหเยอะมากแล้วมานี่ เดี๋ยว นี่บิลเอออันนี้ปะ นี่ โซจู นี่ที่กดตังค์บิลกดตังค์ปะ
อันนี้เป็นเซเว่นจะเสียค่าธรรมเนียม
เคยเห็นพี่นุกกดอันเนี้ย
ถ้ากดที่นี่ ใช่ต้องกดเป็นของอีออน
โหนี่แบบเกมแบบ ขายเกมเยอะมาก
ต้องเป็นของอีออน
อันนี้ช่องแบบทำเอง เอาไก่เผ็ดไหมสรุป
ค่ะ ต้องของเขาขายปะ
เออว่ะ นี่เป็นพวกขนม
โอเค งั้นเอา
เอาน้ำร้อนสักอันหนึ่งหน่อย
อันนี้แล้วก็เอาน้ำลองท้องไปก่อน
นี่ติ่ม เออ ไป
จะลองจับมันนี้ดิจับแล้วตกใจอ่ะ เนี่ย
ไหนร้อน
สุด <laughs> แต่ลองจับอันอื่น
เออเอาไหนเธอเอาไหน เอาแบบไม่มีน้ำตาลอะ
จะรู้ไหมอ่ะ
ชาพีชไหมล่ะ หอมหอม
จะรู้ไหมอ่ะอันนี้น่าจะไม่มีปะ ไม่รู้ดูจากลักษณะ แต่ไม่รู้ว่าไหน
เดี๋ยว
お支払い方法をお選びください。現金を入れ終わりましたら、確認の上、OK ボタンを押してください。
โอ้ นี่แรก
นี่เหรอ
แล้วก็เป็นเงินทอนนี่หรอ
โอเค
お釣りとレシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
ไม่อยู่นี่นะ
จีต้องใส่
เออเดี๋ยวค่อยใส่ ว้า
อันนี้เป็น coffee แบบร้อนนะ
มันเป็นรสอะไรอ่ะ
เดี๋ยว coffee อย่างเดียวอ่ะก็เป็น อ๋อ
อันนี้ซื้อของเซเว่นเก
น่าคงแบบ creamy creamy หรือเปล่า
ไป
กลิ่นคือแบบว่านมแบบคาราเมลอ่ะคือกลิ่นแบบหวานมาเลยอ่ะ
นายบอก29แคล
ไม่ใช่เปลี่ยนอัน
อ๋อ นี่กี่แคลอ่ะ
หวาน หวาน ค่อนข้างจะออกไปทางหวาน หวานคาราเมลนะคะเพื่อนๆอันนี้ มีกลิ่นกาแฟนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นคาราเมล ขึ้นมาทันทีถ้าใครชอบกลิ่นคาราเมลก็สามารถลองดูได้
เอาปิดไว้เอาอีกอันหนึ่ง เอาอันนี้
อันนี้ไม่ร้อนหรอ
อ่ะ อันนี้เป็นอันไหนต่อเนื่องเลย
อันนี้เป็น
ชาเขียวอันนี้น่าจะมีเหมือนบ้านเรา
ชาเขียว ชาเขียวไม่มีน้ำตาลนะอันนี้ศูนย์แคลนะ อันนี้ที่จีดูเนาะนี่
ซื้อแบบร้อนใช่
ซื้อแบบร้อนแต่ตอนนี้เริ่มไม่ร้อนออกมาข้างนอก6 องศาตอนนี้ อันนี้ก็คง0แคลก็ไม่ต้องพูดถึงนะเราจะเอากลิ่นนะ กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นชาเขียวแหละ
ชาเขียวธรรมดา
ชาเขียวเลยธรรมดา รสชาเขียว ไม่หวาน
ต่อไป แซนด์วิชสตรอเบอรี่
แกะยังไงอะ
3 ปีก่อนนี่ก็คือแบบ
240แคลอันนี้
อร่อยมาก ใช่ไหม
ใช่
ติดใจไหนมันเป็นแบบไหนเป็น
นี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้
แล้วก็คือแซนด์วิชไส้ครีม
ใช่ถูก240แคล กินคนละชิ้นแบ่งกัน จริง จะมาลองดูว่า นี่นะเพื่อน
เออหน้าตาประมาณนี้
อ้าว
<laughs> ยังไม่ได้ถ่ายเลยกินแล้วเป็นไงยังเหมือนเดิมไหมหรือว่ารู้สึกว่าหวานเกินไปแล้วสำหรับคนสูงอายุ
ยังเนื้อสตรอเบอรี่คือฉ่ำเหมือนเดิมพูดแบบนี้ คือกัดเข้าไปเนี่ย
ไหน อ๋อเดี๋ยว
นั่น
ไม่ใช่ว่าให้เขาดูด้วยเออ
คือกัดเข้าไปอ่ะคือเนื้อสตรอเบอรี่เขาอ่ะมันเต็มคำจริงๆนะมันไม่ใช่แบบเศษเสี้ยวที่เขาใส่มาให้อ่ะ
ใช่เหรอมันแงะดูดิมันอันนี้หรือเปล่า
ใช่ นี่นี่ตรงกลางเห็นไหมยังมีเนื้อสตรอเบอรี่นะ ครีมเขาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะชิ้นนี้เท่าไหร่เกือบ100ได้ปะได้เนาะสองชิ้นเนี้ย
300 เยนมัน100อ่ะเฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่
300หรือ400
ไม่รู้เดี๋ยวคำนวณราคาขึ้นให้แล้วกัน อันนี้คือยังผ่านอยู่ใช่ไหม
อร่อย
โอเคก็คือยังผ่านอยู่นะ
อร่อยเลย อืม
3 ปีที่แล้วมากินก็อร่อยวันนี้มากินอีกก็ยังอร่อย
อร่อย
โอเค